สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเย็นนะครับตอนนี้ครูติ๋วก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ว
สิเมื่อแล้ว
เหงาวันนี้
เฮ้ยทำไมทรงคือดอกอลิเกอรี่
เดี๋ยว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 ลาเมียเขา
เหงาแล้ว
อลิเกอรี่
มันจะรถได้สับอกกล้องขากล้องว่าใคร อ่ะเดี๋ยวเบียร์ไป ถอยรถนะครับให้ครูติ๋วก่อน นะครับ นี่พี่นาก็มากินก๋วยเตี๋ยวพอดีเลย เดี๋ยวได้ครูติ๋วถือกล้องให้ก่อน
ไปไปเดี๋ยว
อะไรนะ
ไป เอาเอาไอ้นี่ไปกินด้วยดิคุณติ๋ว
ค่ะ อะไร
พุทรานเต็มบ้าน
อืมมาเกี้ยงมาเกิ้งนี่
เอาไปโหลด
ไม่ไม่ไม่เอาส้มนะ
เอาพุทราเอาหมากกระทันไปโหลดเนี่ยเอาไปหมดเนี่ยโหลด
อืม
ไม่ไม่มันเยอะไปกินไม่หมดแบ่งเอาแบ่งเอา
ไปเถอะไอ้ ไอ้นี่ก็ไม่มีคนกินเอาไปแจกเพื่อน
อ๋อพี่กินอยู่
นะ เอาไปแจกพี่หนุ่ม ไปบ่เข้าไปกันหมดนี่เด้อ
ในมุก
ไปบ่ ไปบ่
ว่าจะไป <laughs> อย่าไปทำไม
เข้าไปกันหมดเด้อ หมดนี่เด้อ
เดี๋ยวจะเบียนมา เดี๋ยวเหนียว อันนั้นก็สลับเป็นกล้องหน้าแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไป
ไป
เอานี้ไว้อันนี้ไป ไป
เอาเอาเยอะจังเลยขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องเยอะแล้วไปได้ไหมถือให้ถือให้ถือกล้องไป ไปไป
ไปไป
พี่จะกลับบ้านกันนะคะพี่แก้วตานะคะ สวัสดีค่ะพี่เสือดำ
เดี๋ยวเบียร์ถอยรถให้ก่อน นะคะพอไปกับคุณติวขอบคุณค่ะ ให้เพื่อนเอารถออกให้ก่อน เดี๋ยวมันจะชน อันนี้ก็พี่หนูนา <laughs> ลูกพี่หนูนาญาติไอ้นัด
ลองกับไฟดิ หลบเลยนะหลบนะ หลบนะ
หลบพี่นัทเลยอะ
หลบนะ
หลบข้างหลังเลยอะ
หลบดีๆนะ
เอาเอาเจ้า
หลบเลย
เอาเจ้าโอ้ยนี่ตนนี่ตน
หลบดีๆนะ หลบ
เอาเอา
หลบดีๆนะ
เดี๋ยวถอยแล้วนะ
หลบดี
โดนขู่ไปหลายรอบ
ดีนะหลบนะหลบดีๆนะหลบ
พี่หนูนากลับแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณค่ะ
คิดว่าอย่างนี้จะรอด ฮะ
โชคดีนะคะขับรถดีๆเด้อ
หลบอย่างนี้จะรอดป่ะ
จ้า
ฮะเจ้าอ่ะ
โอ้คอยอีบาปลูกพี่หนูนาเลย รถมาส่งนะคะ
ไปคุณกลับบ้
อืม
เอา
โอ้ร้องไห้นะเนี่ยคันเนี้ย
ไปครับเมื่อ
อืม อืมอืม อืมตา
ไปขึ้นรถนะ
ไปแล้ว เดี๋ยวพี่เพชรกับพี่นายก็มาส่ง
บ๊ายบาย
นะคะขอบคุณค่ะ
ใส่หลังรถมา
เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยค่อยๆไปเด้อ
ค่ะ
ใส่หลังรถนะ
ใส่ข้างหน้าก็ได้ เต็มแล้ว
เต็มละ
นี่เปิดข้างๆต้องมัดต้องมัดถุงซะ
รถคันเล็กดีจัง
ยังห้อยยัง
ก่อนแล้วน้อยค่อยซิ่งมาสิบ่เอาไข่ข้างหลัง มาสิคู่
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่อย่างดอกเอาเจ้าถือกล้องให้ค่อยก่อนเขามัดปากมันก่อน ของนี่ล่มละเนระนาด
ไปถึงกลับบ้าน
ไม่มันทางโค้งเยอะนะพี่ มันจะไปทาง ร้อยไปแล้วนะคะ
ไอ้ฝากฝากจับแนว เอ๊
เอามาใส่รถไปก่อน
มาเด้อ
ขากล้องเอาไปยัง
เอาแล้วเอาแล้วค่ะเอาแล้วไปก่อน เฮ้
โอเค กลับแล้วกลับแล้ว
อืม
เจ้าบอกไปเขียนรถพี่หนูนาน่ะ
ไม่ใช่น้ำบาเบียเสือ
บอกไปไปเขียนลากกูติ๋วเอ้ยนาดบอก
ไอ้นก
เนาะ
เขียนไอ้นกเป็นคนเขียน
แล้วไปร้านดูแลตัวเอง
เอาอะไร
ไปแล้วเสร็จแล้วคันเนี้ย
ไป
ไปดูนะ
อ่านั่นนั่นอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
เยี่ยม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 
ไปครับ
อะไรนะคะพี่ค่ะค่ะ
จ้าสวัสดีคร
ไปเมื่อัเด้อพ่อทัก
บเดินทางปลอดภัย
รถดีๆเด้อ
หาเด้อ
จ้าจ้า
อ่าถือว่ากลับแล้ว
อ๋อ
<laughs>
ไอ้ถือดิถือดิเมียกลับแล้วใจเมียการไงมาเอื้อถือให้
ไม่มีการไหนไม่มี
เลยรีบเลยรีแล้ว
หนุนหันมามองเลยอยู่ในรถ
ไป มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อ่า
อาทิตย์หน้าเจอกัน
กับโบไกลมาเลยเนาะ กับโบไกลมาเลย
โอเค
อืม
เสียใจปะ
อืม
เสียใจปะ
เหงาเลยเนี่ยช่วงเย็น
หน้าเลยนะ
ต้องตัดต่อเอ็มวีแล้วทีนี้
ไปไปทำงานหาเงิน
อื
เพื่อครอบครัว
ม
จบโฆษณาแล้วค่ะกรอบค่ะ
เป่า เป่าคักขนาดเลย
ไม่เฝ้าได้ไงเขากลัว
อืมอืม
กลัวพี่นัท
อืม เอาเอา
ไส้มันอยู่ตรงไหนเนาะหมาน้อยเนี่ยเนาะ ฮะ ฮะ ไส้มันอยู่ตรงไหนเนาะ น่าคิดว่า
อืม
ว่าต้องมาทำตายอย่างนั้นเลย
เขาไม่กลัวหรอกเพราะว่าเขาอยู่อยู่ใกล้เจ้านายเขาไงเขาจะไม่กลัวมาก
เนี่ยเขามีไอเนี้ย เนี่ยเขามีเหมือนแบบขีดตรงเนี้ย
ขวัญ
เห็นไหม
อืม
ฟ้าหน้าดำ
แล้วก็ตรงนี้สีขาวตรงนี้
เสือวะ มานำโชคแล้วเนี่ย
มีกี่สี น่าจะสาม
ไปคนมาข้างใน พี่โน่ก็ พี่ไอ้โน่รับนะแกล้งมัน แกล้งมันรับนะ น่าจะต่อต่อเอ็มวีจังหน่อยนี่ ทุกคนนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเวียด้วยด้วยทุกคนเด้อ สวัสดีครับ